เปิดบ้านกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ยื่นคำขาดยอมเสียคฤหาสน์30 ล้านบอกสามีไม่ต้องรับผิดชอบเป่าเป่า หนุ่มบี้และสาวกุ๊บกิ๊บเผยความรักเมื่อช่วงของการพบกันครั้งแรกโดยยอมรับว่าเมื่อเจอกุ๊บกิ๊บครั้งแรกภรรยาน่ารักเลยจีบจากนั้นจึงขอเป็นแฟนโดยก่อนตั้งท้องมีลูกไปหาหมอคิดว่าเป็นซีสต์แต่หมอบอกว่าท้องเลยโทรบอกสามีช่วงนั้นทะเลาะกันอยู่เลยบอกว่าไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้ส่วนบี้นั้นอยู่ประเทศจีนก็ตัดสินใจกลับมาเพื่อคืนดีกันโดยที่ผ่านมากุ๊บกิ๊บยอมรับว่าเป็นสาวฮอตมีผู้ชายโทรมาหาเยอะทั้งนอกในวงการและนักการเมืองเธอบอกว่าไม่ได้สวยมากแต่ผู้ชายคุยด้วยแล้วสบายใจเหมือนเพื่อนส่วนสาเหตุที่เป็นบี้นั้นเพราะบี้เป็นคนตรงๆสุดท้ายชนะใจชอบเป็นคนเปิดเผยพร้อมเล่าประสบการณ์ตอนท้องใหม่ๆว่าโดนด่าหนักมากแต่ได้เพื่อนรักอย่างดีเจมะตูมให้บอกว่าอยู่นิ่งๆเดี๋ยวข่าวก็เงียบไปเองจนสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดังกล่าว